สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้ปอก็กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยปอได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาด้วยแหละ ไปแค่ 5 วัน 4 คืนเท่านั้นนะคะ และตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน mod เนื้อเรื่องใหม่ของน้องเทโกะนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องเขาก็เพิ่งปล่อยมาได้ไม่นานใช่ไหมตัวเก่าอะแต่ว่าอันนี้นะคะเป็นเนื้อเรื่องใหม่หมดเลยแก แล้วก็ตัวละครนะคะก็เป็นตัวละครใหม่หมดเลยด้วยนะคะ และนี่นะคะคือหน้าเข้าเกมค่ะก็จะมีคำเตือนนะคะ บอกว่าในขณะเล่นถ้าทำการฆ่าคนนะคะ ต้องนำศพไปเผาเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นเกมจะบั๊กนะคะ เพราะถ้ามีการจัดงานศพขึ้นมาเนี่ยตัวละครในเกมนะคะจะไม่สามารถขยับได้เลยนะคะ แล้วก็จะทำให้เรานะคะ ต้องเล่นเนื้อเรื่องใหม่ทั้งหมด โอ้ my god เอาสิมีเงื่อนไขด้วยนะคะ โอ้โห เทโกะ Simulator นะคะเพื่อนๆ จะบอกว่าเป็นหน้าโหลดที่ค่อนข้างดูแปลกใหม่มากๆเลยนะเพื่อนๆพอชอบนะ ไปดูกันค่ะว่า จะเป็นยังไงนะคะ เฮ้ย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  ดู เฮ้ย เทโกะ Oshi no ko Simulator นะคะ อันนี้เป็นชื่อของ mod น้องเขานะคะ แล้วก็จะบอกว่านี่คือเป็นหน้าล็อบบี้ของน้องเขาค่ะ สังเกตที่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีรุ่นพี่แล้วก็มีตัวเรานะคะกำลังแบบว่าทำท่า action อยู่เนาะ เฮ้ย มันเก๋นะ มันดีนะ โห ดูทุกคน ดู นี่เป็นฉากในล็อบบี้นะคะ จะบอกว่าในฉากนี่นะ มีต้นมะพร้าวด้วยนะ แล้วก็ตรงต้นมะพร้าวนะคะ มีไลบาลูเนี่ยเป็นผีอยู่ด้วยนะ เป็นไง detail หน้าล็อบบี้คือเก๋เกินแก โอ้โห และนี่นะคะคือตัวของดิฉันนะจ๊ะ ร่างกายของฉันมีบางอย่างที่ผิดปกติไป ตั้งแต่ที่ฉันจำความได้ ฉันก็ไม่เคยแสดงความรู้สึกให้ใครเห็นอีกเลย ที่ฉันรู้สึกก็คือความว่างเปล่า ไร้สีสัน โลกที่ฉันเห็นเป็นเพียงสีขาวดำ ฉันได้แต่แกล้งทำตัวเป็นคนปกติเมื่ออยู่ที่โรงเรียน ฉันได้แค่ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่เมื่อฉันหลับตาลง ฉันมักจะฝันถึงผู้ชายคนหนึ่งอยู่เสมอ เขาเป็นคนที่ทำให้ฉันมีความรู้สึก ดีใจ เสียใจ โกรธ และก็ทำให้ฉันเห็นสีสัน เขาเป็นคนเดียวที่ช่วยฉันได้ แต่ เมื่อฉันลืมตาขึ้นมาอีกที ฉันก็กลับมาไร้สีสันเหมือนเดิม แม่ของฉันบอกกับฉันว่าแม่ก็เคยเป็นแบบฉัน และก็บอกว่าฉันจะได้เจอคนที่ช่วยฉันได้ ฉันได้แต่รอ ว่าสักวันฉันจะได้เจอกับเขา และแล้ววันหนึ่ง ฉันเจอเขาแล้ว เขาคือผู้ชายคนเดียวกันที่ฉันเห็นในฝัน เขาช่วยฉันได้ ฉันต้องไม่เสียเขาไป เขาทำให้ฉันมีความสุข แต่ มีใครบางคนคิดจะแย่งเขาไปจากฉัน เธอต้องการเขา เอ้า นั่นมันไรบาลุ และฉันก็ต้องการเขา เอาสิ แย่งมาแย่งกลับจ้ะโอ้โอ้โห เออ นี่แน่ ผลักไลบาลุตกตึกค่ะ อ้าวอินโฟจังก็เห็น
He will be mine.
เขาต้องเป็นของฉัน เอาสิทุกคน
He doesn't
เดือดอยู่นะ
have a choice.
เขาไม่มีทางเลือกซึ่งแปลว่า ผู้ชายอะค่ะ ไม่มีทางเลือกค่ะเขาจะต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นนะคะ
ในเวลา7 โมงตรง ในเวลา7 โมง
เฮ้อ <laughs> กำลังหัวเราะอยู่ นี่เทอิโกะ เมื่อวานฉันเห็นเธอเอาจดหมายไปใส่ไว้ในตู้รองเท้าของไลบาลุ เธอเอาใส่ไว้ทำไมหรอ ใครกันเรารู้จักชื่อฉันได้ยังไงอะ ขอโทษนะพอดีฉันแค่นัดไปคุยเรื่องของไลบาลุก็แค่นั้นเองอะ ว่าแต่เธอคือใครอะ แกโกหก ฮะฉันไม่ได้โกหกนะ อย่ามาโกหกฉันแล้วฉันก็มีชื่อว่าอินโฟจังฉันรู้ความลับของทุกคนในโรงเรียนรวมถึงความลับของเธอด้วย และความลับของเธอที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นด้วย ยังจะมาโกหกฉันอีกไหมล่ะ โอ๊ยใครเชื่อก็โง่แล้วล่ะ ฉันไม่เชื่อหรอกนะ ไม่เชื่อใช่ไหม เธอดูนี่นะ เธอมีไลน์ฉันได้ไงอะ ฮะไม่จริง เป็นไงล่ะเชื่อฉันได้หรือยัง โอเคฉันเชื่อละ ฉันมีอะไรจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งด้วยแหละ ฮะนางนี่เป็นใครอะ เธอคนนี้ชื่อว่าโฮชิโกะบายานาระ ฉันจะเล่าเรื่องตอนปี 2025 ให้ฟังนะในปี 2025 มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าโฮชิโนะยาบานาระเธอได้ฆ่าเด็กผู้หญิงไปทั้งหมด 6 คนและได้ใส่ร้ายแม่ของฉันว่าเป็นคนฆ่าและนางก็เป็นแม่ของโฮชิโกะเพราะฉะนั้นฉันอยากให้เธอช่วยฆ่าโฮชิโกะยังไงล่ะฮะฆ่าหรอฉันจะไม่ทำเด็ดขาดเพราะฉันฆ่าไปแล้วคนหนึ่งแต่โฮชิโกะกำลังจะสารภาพรักกับรุ่นพี่วันศุกร์นี้แล้วนะว่าไงนะพวกเราก็ต่างได้ผลประโยชน์น่ะลองคิดดูแล้วกันนะและตอนนี้นะคะเราก็มาเริ่มกันที่วันจันทร์เหมือนเดิมนะคะว้าวสวัสดีจ้า อุ้ยทุกคนดูดิตัวละครคือมีความไหลลื่นไหลลื่นไหลลื่นทุกคนแล้วก็ในห้องนอนนะคะก็จะมีรูปภาพนะคะของผู้ชายที่เราต้องการอยากได้ค่ะในเวลาไปโรงเรียนแล้วนะคะวันนี้เนี่ยนะเราก็มีภารกิจที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคนรู้สึกว่าหนาวหัวใจคนแรกนะคะคือโฮชิโกะบายานาระนะคะคือเหมือนว่าหนามหัวใจคนที่หนึ่งนะคะก็เป็นคนที่มีประวัติค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะทุกคนถึงโรงเรียนแล้วค่ะสวัสดี คือความแปลกใหม่ของเนื้อเรื่องนี้นะคะคือหนามหัวใจเนี่ยนะจะมีเรื่องราวของตัวเองที่แหวกแนวค่ะก็คือน่ากลัวเนาะ นี่นะคะคือรายชื่อและก็หน้าตาของหนามหัวใจทั้งหมด10คนเลยนะคะ นางอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะสวัสดี เธอจะไปไหนหรอเฮ้ย นี่คือผู้ชายที่เราแอบชอบนี่นา ว้าวหล่อไหม หล่อเก ดูนี่คือเป็นทรงผมผู้ชายญี่ปุ่นที่ปอชอบมากที่สุดแล้วนะและนี่นะคะคือเป็นแก๊งนักเลงค่ะทุกคนปอมีความรู้สึกว่าตัวละครในม็อดนี้นะคะก็จะไม่ซ้ำซากค่ะแล้วก็จะมีความแปลกใหม่หน้าตาของตัวละครนะคะคือจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะคะอุ๊ยใครอ่ะ คนนี้ก็หล่อแล้วก็หน้าตาดีอยู่เด้อทุกคนอุ๊ยดูสิเป็นไรคะเขินหรอ ไม่ต้องเขินนะคะ ก็แค่เซลฟี่เองนะคะเฮ้ยและนี่นะคะคือหน้าตาของสภานักเรียนจ้า เอาเรื่องอยู่เด้อ ไหนมาดูซิว่ารอบๆโรงเรียนนะคะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างเนาะ
Hmm.
ตรงนี้นะคะก็จะมีนักเรียนนะคะไม่ยืนคุยกันอยู่เต็มเลยเนาะแล้วก็จะมีแก๊งบูลลี่นะคะสวัสดี อุ๊ยเอาจริงๆปะฉันว่านะหน้าตาเธออ่ะมันดูแบบว่าโคตรร้ายเลยอ่ะแก ทำไมหน้าเธอมันดูร้ายกาจขนาดนี้ ผู้หญิงคนนี้นะคะน่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งบูลลี่นะแล้วนางก็มีชื่อเดิมค่ะคือชื่อว่ามูซึเมะเนาะเอาล่ะตอนนี้หนาวหัวใจอยู่ตรงนี้นะคะมาดูว่าหนาวหัวใจนะคะจะมีภารกิจหรือเปล่าเนาะสวัสดีค่ะอ้าวอ๋อเรากดคุยไม่ได้หรอ หน้าตาเธอเนี่ยนะก็ไม่ได้แย่นะก็คือแบบว่าสวยเลยอะแกแต่ว่าถ้าให้เทียบกับฉันละก็ เธอเนี่ยนะแทบจะสู้ฉันไม่ได้เลยนะจ๊ะ อย่ามันมั่นหน้ามั่นโหนกหน่อยเลยนะคะอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บกำลังยืนเมาส์มอยกับเพื่อนๆอยู่สินะ ทีนี้นะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะต้องมาสำรวจพฤติกรรมของหนามหัวใจนะคะ ว่าเขาจะไปไหนทำอะไรบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวปอจะมาดูให้ทั่วๆก่อนแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรที่เราไม่เคยเห็นหรือเปล่าเนาะสำหรับมอดของน้องเทโกะนะคะ ก็จะเป็นของเวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยเลิศมากนะคะ อุ๊ย ดูผู้ชายผมสองสีค่ะหวัดดีค่ะหนุ่ม หล่อจังเลยอ่ะ
I have to write a report about one of How am I? This is.
หมายถึงผมของนายนะเพื่อน
Really? You
ส่วนผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะบึ้มบั้มซัมบะละเฮเลยนะคะ คนไหนคือหัวหน้าชมรมดราม่าหรอ อ๋อ น่าจะเป็นนายสินะ เฮ้ย ก็น่ารักอยู่นะเนี่ย เป็นหนุ่มตาสีส้มหัวสีส้มนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอขอไปติดตามชีวิตของหนาวหัวใจคนที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เจอผู้ชายพอดีเลย อุ๊ย
Are you okay?
ไม่โอเคเลยนะคะรุ่นพี่ เพราะว่าฉันต้องการ
Can I
ที่จะได้รุ่นพี่มาครอบครองนะคะ
help you?
ตรงนั้นใครกันน่ะ เหมือนเราจะเห็น อ๋อ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ไม่ใช่โอซานะนะ แต่เป็นคนที่อยู่ในแก๊งบูลลี่ อุ๊ย สวยอะแก ก็คือจะเป็นสาวผมสีม่วงไปเลย ตาสีม่วง เล็บสีม่วง คือทุกอย่างในตัวของนางนะ คะเป็น
I have to write a report about one of Japan's first.
สี ม่วงหมดเลย
How am I supposed to write this is serious.
อันนี้คือปอชอบมากๆเลยอ่ะแก และนี่นะคะคือหน้าตาของนางพยาบาลจ้า ดูเป็นไง เป็นสาวรุ่นโตนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะมาลองเร่งเวลาดูแล้วกันนะคะว่าหนามหัวใจนะคะจะมีธุระไปตรงไหนหรือเปล่านะ เอาล่ะ ฉันจะมาติดตามชีวิตของเธอนะจ๊ะ ว่าเธอเนี่ยนะจะไปไหนทำอะไรบ้างเนาะ แต่รู้สึกว่าช่วงเช้านะคะ เหมือนนางเนี่ยจะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะลอง ดูตอนพักกลางวันแล้วกันนะคะ ว่านางจะไปหม่ำข้าวที่ไหนนะคะเฮ้ยอะไรอะแกฉันเจออะไรบางอย่างค่ะ รู้สึกว่าชั้น2นะคะจะมีโหมดอื่นให้เราได้เล่นด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยคือคล้ายๆกับโทมิเอะมากๆเลยนะ ใช่ไหมทุกคน โหมดนี้นะคะ เดี๋ยวปอค่อยมาเล่นให้ดูเป็น part หน้าแล้วกันเนาะ ไปค่ะ ขอเรียนก่อนแล้วกันนะ มาดูซิว่านางอยู่ห้องไหน เอ้า นางอยู่ห้องเรานี่นาจะไปไหนจ๊ะฮะตอนนี้ก็คือยังกดคุยไม่ได้เลยอะเอาดี เอาจะเดินไปไหนกันแน่คะอุ๊ยผู้ชาย เอาสิ คือปอ ชอบอุ๊ย
What are you up to? Back off!
แกเดี๋ยวนะผู้หญิงคนนี้คือแบบว่าโคตรคุ้นเลยอะดู เพื่อนๆจำได้ไหมนางคนนี้นะคะคือคนที่เราเนี่ยเคยไปช่วยเขานะคะหลุดพ้นจากแก๊งบูลลี่อ่ะปอก็จำชื่อเขาไม่ได้ด้วยนะแต่คิดว่าเพื่อนๆนะคะก็น่าจะจำนางได้อยู่นะคือตอนนี้นางเนี่ยมาอยู่ ใน
What are you up to? Back off!
สภานักเรียนแล้วเด้อทุกคนนี่ไง หนาวหัวใจนะคะมาอยู่ตรงนี้ในเวลาตอนพักกลางวันจ้า หวัดดีแล้วนั่นเธอกำลังคุยกับใครอยู่เหรอจ๊ะก็คือ บริเวณนี้นะคะก็จะมีคนเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะแก แต่ว่าถ้าเราลองหัวเราะดูล่ะ นางมาไหมเฮ้ย นางเข้ามาว่ะงั้นก็แสดงว่าช่วงเวลาตอนพักกลางวันนะคะเราก็กำจัดนางได้เลยอะดิทุกคนเพราะว่าตรงนี้นะคะคือช่องโหว่เนาะปอเลยคิดว่าตอนเช้าเนี่ยค่อนข้างยากแต่ถ้าเป็นตอนพักกลางวันเนี่ยนะมีโอกาสมากกว่านะครับเพื่อนๆแต่ว่าเราจะยังไม่ฆ่านางนะเพราะว่าปอเนี่ยอยากรู้ว่าแล้วตอนเลิกเรียนเนี่ยนะนางจะไปอยู่ตรงไหนเนาะ สวัสดี เอ้ย คนนี้ก็คือแบบว่าหน้าตาดีอยู่เด้อ มีสร้อยคอด้วยนะคะ พอเลิกเรียนเนี่ยนางก็ลุกค่ะ แล้วก็กำลังจะไปไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวปอขอลองเร่งเวลาดูแล้วกันนะคะ ว่านางจะเดินไปที่ไหนนะครับ นี่นางไปแล้ว แล้วก็ขึ้นไปข้างบนหรอ ไปทำอะไรหรอ หรือว่านางจะไปอยู่กับผู้ชายวะ โอ้ ตอนหลังเลิกเรียนนะคะ บริเวณตรงนี้เนี่ยนะก็จะมีคนเนี่ยขึ้นมาทำเวรค่อนข้างเยอะเลยนะ ส่วนนางก็มานั่งอ่านหนังสือตรงนี้เนี่ยนะ ช่วงเวลาตอนเช้าแล้วก็ตอนหลังเลิกเรียนเนี่ยนะ เป็นช่องโหว่นะคะเพื่อนๆ แต่ปอไม่รู้ว่าปอสามารถที่จะกำจัดนางนะคะ โดยวิธีปกติได้ไหม ไม่รู้ว่านางเนี่ยนะเข้าถึงตัวง่ายหรือเปล่าเนาะ แต่ที่รู้ๆนะคะคือเราจะไม่สามารถคุยกับนางได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวปอขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะคะ อยากรู้ว่าวันอังคารนะคะ กิจกรรมของนางเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เอาล่ะ ถึงวันอังคารแล้วนะครับเพื่อนๆ ไปค่ะ เธอคนนี้อ้าว อ๋อโอเคปอเข้าใจแล้วทุกคนก็คือว่าเราเนี่ยนะจะต้องเล่นภายในวันนั้นเลยจะไม่มี10สัปดาห์ค่ะทุกคนในเมื่อถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ปอคงต้องกำจัดนางนะคะในตอนพักกลางวันหรือไม่ก็ตอนหลังเลิกเรียนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเอาล่ะทีนี้ปอก็เตรียมถุงดำแล้วก็สร้อยมาแล้วนะคะปอจะมากำจัดแบบว่าไม่ให้ทิ้งรอยเลือดนะคะมันจะได้ไม่ดูแบบว่าวุ่นวายแล้วก็แบบยากเกินไปใช่ไหมไปค่ะเข้าเรียนกันนะคะ นี่ ในเวลาไปยืนเมาส์มอยแล้วนะยะเดี๋ยวปอจะมาลองดูว่าถ้าปอเนี่ยนะหัวเราะจากห้องนี้นะคะแล้วก็ฆ่านางเนี่ยจะมีคนตกใจแล้วก็เดินมาดูหรือเปล่านะ นางมาค่ะทุกคนโฮชิโกะนะคะมาแน่ๆเดี๋ยวทีนี้ปอก็จะมายืนแอบแอบก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็ปิดประตู เฮ้ย
What are you doing? Are you crazy?
โอเค สรุปแล้วโฮชิโกะนะคะเราไม่สามารถที่จะเข้าใกล้นางได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีการเล่น มาถึงคนแรกก็ยากแล้วนะคะเพื่อนๆเฮ้ย ท้าทายมากปอชอบมากเลยได้เลยจัดไปค่ะเดี๋ยวปอจะมาใช้วิธีที่คลาสสิกเลยค่ะคือแบบ ง่ายๆเลยอ่ะทุกคนก็เดี๋ยวปอจะมาทำให้พื้นในห้องนะคะเปียกค่ะหูหูตรงนี้คนเยอะเกินค่ะนี่ก็คือเดี๋ยวปอจะมาเทน้ำนะคะ ไม่ว่าเกมจะยากแค่ไหนเราก็จะผ่านมันไปให้ได้นะคะทุกคนเพราะว่ายากกว่านี้ก็คือเจอมาหมดแล้วเด้อเอาล่ะประมาณนี้แหละทีนี้เดี๋ยวปอขอมาเติมอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนค่ะเพื่อความชัวร์เนาะและอุปกรณ์สุดท้ายนะคะที่เราเนี่ยนะไม่ควรพลาดเลยก็คือนี่เลยจ้าแบตเตอรี่นะจ๊ะเฮ้ยทำฉันเสียเวลาเลย เราก็ เร่งเวลาไปได้เลยนะคะเน่พวกแกรีบเข้าประจำที่กันได้แล้ว เข้าใจไหมหือ ปอว่านะเดี๋ยวปอจะวิ่งมาเอาหนังสือสักเล่มหนึ่งแล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าเราไล่ผู้ชายที่อยู่กับหนามหัวใจนะคะคือมันก็จะง่ายขึ้นประมาณ 90% เลยเด้อเฮ้ย
I have to write a report of how this real.
ต้องการหนังสือใช่ ไหมล่ะงั้นก็เอาไปเลย เรียบร้อย นี่นายจะไปไหนก็รีบไปเลยนะ เข้าใจปะทีนี้เดี๋ยวปอก็จะมาหัวเราะเนาะ เอาล่ะทุกคนคิดว่ายังไงแล้วเนี่ยรอบนี้นะคะก็ไม่ รอดแน่นอนอะทุกคนจริงๆนางมาแล้ว ตอนนี้แหละ เฮ้ย นางโดนแล้ว แล้วประเด็นนะคะไม่มีใครเห็นเลยเหรอลาก่อนนะจ๊ะโฮชิโกะ ไม่รอดจากฝีมือของโอปอโคนี่แน่ๆนะคะทีนี้เดี๋ยวปอก็จะเอาร่างของนางนะคะไปเผาทิ้งเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันจะบั๊กใช่ไหมเจอกันชาติหน้า bye bye ทุกคน เอาดีหนามหัวใจคนที่หนึ่งนะคะเราก็กำจัดสำเร็จแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคน สังเกตที่ท่าหัวเราะของน้องนะ ดูมือดิ เฮ้ย แก น่ากลัวมากมันเป็นท่าหัวเราะที่โคตรใหม่อ่ะคือแบบไม่เคยเห็นเลยพูดจริงรู้สึกว่าตัวละครนะคะมีความจิตจิตเลยอะแกเป็นท่าหัวเราะที่เหมาะกับตัวละครแบบว่าฆาตกรอะคือเหมาะอะจริงๆนะคะและนี่นะคะคือหนังหัวใจคนที่2เนาะก็เดี๋ยวไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะคะยังไงแล้วเนี่ยก็ฝากติดตามเนื้อเรื่องของน้องสาวคนนี้ด้วยนะคะคิดว่า น่าจะดีมากๆเลยล่ะคือปอก็แบบว่าประทับใจตั้งแต่ตอนที่อยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะแกเอ้ยเก่งอ่ะตบมือให้น้องเทโกะหน่อยนะครับก็สำหรับ mod นี้นะคะถ้าใครที่สนใจอยากจะลองโหลดมาเล่นนะคะก็เดี๋ยวปอจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะพร้อมกับลิงก์ดาวน์โหลดเนาะก็ถ้าใครที่ช่วงนี้นะคะกำลังหา mod ใหม่ๆเล่นนะคะนี่เลยค่ะ mod ของน้องเทโกะนะคะก็ค่อนข้างตอบโจทย์เนาะเพราะว่าเป็น mod เนื้อเรื่องแล้วก็ทำดีด้วยนะยังไงนะคะก็ต้องขอบคุณน้องเทโกะด้วยนะคะที่สร้าง mod ดีๆมาให้พวกเราได้เล่นกันนะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าปอจะมาเล่นถือหนังหัวใจคนที่3เลยจ้าบ๊ายบายค่ะเจอกันนะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน